สวัสดีพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ปีใหม่แล้วก็ ให้กำลังใจกับตัวเองและก็ เพื่อนๆนะครับ ไม่มีอะไรที่ เป็น แก่นแท้หรือว่าแก่นสาร นะครับ ทุกอย่าง ต้องเป็นไปตามกฎของไตรลักษณ์นะครับ มี โลภมีโกรธมีหลง มีรักมีเกียรติ นะครับ มีได้มีเสียธรรมดา ชีวิตของเรา นะครับ มันก็ต้องมีสมหวัง มีผิดหวัง มีได้มีเสีย คะเข้ากันไปนะครับ มีสุข มีทุกข์ ไม่มีอะไรที่จะ สมหวังตลอดไปนะครับ เพราะนั้นเราต้อง น้อมใจรับในสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ แล้วเราก็ จะอยู่ได้ อย่างมีความสุขนะครับ เพราะนั้น การที่มีธรรมะ คอย หล่อหลอมจิตใจเรา ให้มีสติให้มีปัญญา นะครับ นี่แหละคือคำสอนของพระศาสดานะครับ ก็ธรรมะสวัสดี พี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ก็มาพบกันเช่นเดิมนะครับ ผมสุรพัฒน์ที่ช่อง เผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับ ก็ไม่ได้มีเจตนาอื่นใด นะครับ นอกจากความรักความจริงใจที่ จะมอบให้กับพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ เอาละนะครับ วันนี้ก็ ขอรบกวนเวลา พี่น้องประมาณ 10 กว่านาทีไม่เกินนี้นะครับ เพราะว่า ในแต่ละคลิปผมก็ พยายามปรับ กระชับเวลาให้มากขึ้น นะครับ ถือว่าเป็นการรีวิว แบบ สั้นๆก็แล้วกันนะครับ นะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนำ เครื่องรางในตำนานมา ให้ พี่น้องได้ดูได้ชมได้พิจารณากัน นะครับ เป็น มีดสาริกา ของหลวงพ่อเดิมและก็ของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะครับ 3 เล่มด้วยกัน นะครับ เดี๋ยวเรามาชม เล่มแรกกันเลยดีกว่านะครับ เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ เนี่ย สวยงามโบราณโบราณ นะครับ เนี่ยความแห้งของไม้ นะครับ จะชัดเจนดูง่ายนะครับ พี่น้องก็ลองพิจารณาดูนะครับ ทุกอย่าง ต้องอยู่ที่การตัดสินใจของพี่น้องทุกท่านนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ได้มีโอกาส นำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชม แต่ก็ไม่ 100% นะครับ อยู่ที่ท่านตัดสินใจหรือไม่ตัดสินใจเท่านั้น นะครับ เล่มนี้ก็ถือว่าที่สุดของที่สุดอีกเช่นกันเล่มหนึ่ง นะครับเป็นสาลิกาขนาด2 นิ้วเศษๆนะครับ รวมด้ามและฝัก รัดด้วย หวายโบราณนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับเล่มนี้ มีรอยจานเต็มฝักเลยนะครับ เนี่ย นะครับเนี่ยจะเห็นชัดเจนนะครับเป็นรอยจานลายมือของพ่อเดิมนะครับ นะครับชัดเจนเลยเป็น เขาเรียกว่ายันพระเจ้าอมโลก นะครับหรือว่ายันพระเจ้าห้าพระองค์ ซึ่งเป็นยันประจำ องค์ของหลวงพ่อเดิมนะครับเนี่ย ที่ด้ามก็มีเหมือนกันนะครับเนี่ย นะครับเพราะว่าเล่มนี้ก็ถือว่าคลาสสิกสุดๆนะครับ เนี่ย พบเจอได้น้อยมากๆนะครับถือว่าเป็น rare item อีกเล่มหนึ่งนะครับ เนี่ยด้านนี้ก็มีรอยจานเหมือนกัน นะครับ ถือว่ามนต์เสน่ห์ของมีดเล่มนี้ที่สุดของที่สุดนะครับ นะครับนี่แหละของดี ไม่มีถูกของถูกก็ไม่มีดีเช่นกัน <laughs> นะครับก็ต้องเรียนกับพี่น้องนะครับ เนี่ย นะครับเป็นด้ามไม้ฝักไม้ที่ราคาไม่ธรรมดา นะครับก็ตามมูลค่า ของความคลาสสิกของที่มีมนต์เสน่ห์นะครับ นะครับนี่ก็ ภายนอกนะครับที่พี่น้องจะพิจารณาดู นะครับ เก่าโบราณคลาสสิกมากๆนะครับ นะครับจริงๆก็ รอยจานมีทุก จุดเลยนะครับ ทั้งด้ามและฝัก กันมีดก็เป็น ทองฝาบาทนะครับ เนี่ยเดิมๆทุกอย่าง นะครับนี่แหละถือว่าเป็นอีกเล่มหนึ่งที่มีความคลาสสิกมากๆนะครับ เนี่ยยิ่งใบมีดยิ่ง คลาสสิกมากเลยนะครับนี่เป็นเสมาใบโพเต็มใบ ศิลปะ ของช่างฉิมนะครับถือว่าเป็นมีดยุคต้น ของช่างฉิมเลยก็ว่าได้นะครับเนี่ย คาบไข่ต่างๆชัดเจนนะครับดูง่าย นะครับ เนี่ยกนกดอกไม้ที่มีความสวยงาม นะครับนี่แหละ ศิลปะที่ทรงคุณค่าที่ผมได้มีโอกาสนำมาให้ ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ เนี่ย สันมีดนะครับเป็นสันปลาหมอ มีความหนามากๆนะครับ นะครับเป็นมีดขนาดเล็กๆด้ามไม้ฝักไม้แต่ พุทธคุณไม่เล็กตามตัวมีดนะครับ แน่นอนนะครับพี่น้องก็ ทุกท่าน ก็ต้องรู้ เกียรติคุณเกียรติศัพท์ ของหลวงพ่อเดิมนะครับที่โด่งดังมาอย่างยาวนาน นะครับ นี่ นะครับก็ถือว่าโชคดีนะครับที่ผมได้มีโอกาส นำมารีวิวให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันนะครับ นะครับเล่มนี้ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะครับ เอาละนะครับนี่เล่มแรกนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกเล่มหนึ่งนะครับ เล่มนี้ก็ถือว่าไม่ต่างกันนะครับ ไล่เลี่ยกันเลย นะครับ นี่ความเก่า ความคลาสสิก นะครับมีดแต่ละเล่มก็ถือว่าประวัติความเป็นมาก็ดีมากๆนะครับ ส่วนมากผมก็จะได้มาแถว ภูมิลำเนาเดิมของหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นท้องที่ ที่หลวงพ่อท่านได้จาริกในการปฏิบัติธรรมนะครับ สวยงามนะครับเล่มนี้เป็นด้ามตัดเหมือนกันนะครับ2 นิ้วเศษๆนะครับ คาบไข่ก็แค่เราสัมผัสก็จะเห็นชัดเจนแล้ว นะครับใบมีด ยังความ มีมนต์ขลัง นะครับคราบไข่ต่างๆชัดเจน การเข้ามีดนะครับ กันมีดแน่นไม่มีร่องรอยของการสั่นคลอน นะครับเนี่ย หาไม่ได้แล้วนะครับอย่างนี้หายากมากๆเลย นะครับก็ถือว่า คุ้มในการที่เราจะ ตัดสินใจเช่านะครับแต่ละเล่มที่ผมนำมาให้พี่น้องได้ดูได้ชมกัน นะครับ เนี่ย นะครับไม่ได้หาง่ายๆมีดที่มีความคลาสสิก มนต์เสน่ห์มาเต็มโบราณโบราณอย่างนี้นะครับ นี่แหละเป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะครับ นะครับเล่มที่2ผ่านไปนะครับนี่จะไปเร็วหน่อยนะครับ มาอีกเล่มหนึ่งนะครับ จิ๋วมากๆนะครับมีดของหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลนะครับ หลวงพ่อลุ่งก็ถือว่าเป็นปฐมบทในการสร้างมีด นะครับ เนี่ย ชัดเจน นะครับเอกลักษณ์มีดของหลวงพ่อลุ่ง ดูง่ายนะครับ สร้างแบบบ้านๆนะครับศิลปะแบบบ้านๆนะครับ รูปทรงสวยงามเล็กๆนะครับ ใบมีดก็เช่นกัน โลหะมีความแห้งนะครับ เนี่ย ก็น่าจะมีส่วนผสมของ ดีบุกหลายๆอย่างนะครับ ชัดเจน นะครับเสมาเปลวเพลิง กนกดอกไม้ที่มีความสวยงามกันมีดแน่น ไม่มีร่องรอยของการสั่นคลอนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในแต่ละวัน พยายามทำคลิปมาให้ ทุกท่านได้ดูได้ชมกัน นะครับอย่างต่อเนื่อง ก็เหมือนที่ผมบอกเลยว่าเรียนกับพี่น้องทุกท่านนะครับ ด้วยเจตนารมณ์เจตนาหลัก ที่มีความรักมีความศรัทธานะครับก็ขอเป็นสื่อกลาง ในการเผยแพร่บารมีธรรม ที่ล้ำค่าเลอค่านะครับเพื่อ สืบทอดเป็นมรดกวัฒนธรรม ต่อไป นะครับ เอาละนะครับสำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับเป็นการรีวิวแบบสั้นๆนะครับก็ขอ จบหรือว่ายุติการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ ต้องขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดี พี่น้องทุกท่านนะครับ